เปิดมาต้นปีแบบนี้ดูทรงจะเขียวสดใสนะครับ แต่มีอยู่คนนึงไม่ยอมอ่านไลน์กลุ่ม นั่นก็คือจีนนั่นเองนะครับ กับมาตรการกระตุ้นที่คนทั้งโลกรอมานานแสนนานนะครับ ตอนนี้เป็นอย่างไรแล้วนะครับ มีโอกาสจะฟื้นได้ไหมในปีนี้ รวมถึงสัญญาณเศรษฐกิจที่จะส่งให้หุ้นไปต่อ ผมสรุปมาให้สั้นๆ ไปกับ Phongthorn TV ครับ มากับแบบนี้นะครับก็ใส่เสื้อโฮปนะฮะแบบมีความหวังกันอย่างเต็มที่กับปี 2024 นะครับจริงๆ ปีที่แล้วก็ไม่ได้แย่นะครับแต่ปีนี้จะไปต่อได้ไหมโดยเฉพาะกลุ่มที่เราคาดหวังว่าเฮ้ยเมื่อไหร่จะแบบโอ้โห bottom out สักทีนะเมื่อไหร่จะมีเงินกระแสไหลเข้านะครับหุ้นจะได้พอจะฟื้นได้บ้างนะอย่างเช่นกลุ่มหุ้นจีนเป็นต้นนะครับกลุ่มอื่นๆก็มาแล้วเนาะไม่ว่าจะเป็น7นางฟ้านะครับญี่ปุ่นอินเดีย หรือแม้กระทั่งยุโรปเนี่ยก็ทยอยทำ new high กันไปเรื่อยๆนะครับฟื้นมาได้อย่างดีหลังจากโควิดนะครับก็มีแต่พี่จีนกับพี่ไทยเราเนี่ยแหละฮะที่ดูแล้วยังทรงๆอยู่นะครับวันนี้มาวันอาทิตย์นะฮะเพราะว่าเมื่อวันเสาร์เมื่อวานผมมีจัด Money in Action นะครับเกี่ยวสนุกสนานนะครับมีหลายท่านมาทั้งออฟไลน์นะครับเจอหน้ากันแล้วก็ออนไลน์นะครับมากมายทีเดียวก็ขอขอบคุณมากๆนะครับแต่ถ้ามาไม่ทันไม่เป็นไรสามารถลงทะเบียนครั้งหน้าได้นะครับลิงก์อยู่ใน description แล้วนะครับวันนี้ก็เช่นเดิมนะครับผมก็ทยอยอ่าน paper อัปเดตสภาวะการลงทุนภาวะเศรษฐกิจนะครับก็เจอ 2-3 บทความที่มีความน่าสนใจ ผมก็สรุปมาเป็นความเห็นนะครับประกอบให้ท่านสามารถตัดสินใจลงทุนได้อย่างง่ายดายโดยเฉพาะหุ้นจีนนะที่แหมผมเองก็เป็นหนึ่งในผู้ประสบภัยเช่นเดียวกันนะครับมาไปเข้าสู่เนื้อหากันเลยดีกว่านะครับแล้วก็แน่นอนนะเหมือนเดิมถ้าท่านอยากจะดูกระโดดข้ามไปตรงนู้นตรงนี้นะครับสามารถไปดูใน description ได้เช่นเดียวกันนะครับวันนี้ผมมาสรุปอันแรกก่อนนะบอก7สัญญาณดีทำไมหุ้นปีนี้ถึงจะดีได้เพราะปัจจัยทางเศรษฐกิจนะครับหลายๆตัวเนี่ยที่เรากลัวกันว่าเฮ้ยมันจะแบบชะลอมันจะแบบ recession นะครับหรือว่าจะผลกระทบของดอกเบี้ยขาขึ้นอย่างรุนแรงเนี่ยจะค่อยๆกัดกร่อนนะครับ profit margin กำไรของบริษัทจดทะเบียนแล้วทำให้งบไม่ค่อยสวยแต่ปรากฏว่า1เดือนที่ผ่านมาโอ้โหค่อนข้างพลิกสถานการณ์ทีเดียวนะครับออกมาดีกว่าคาดโดยเป็นส่วนใหญ่นะครับมีตรงไหนบ้างเดี๋ยวเราไปทยอยดูกันอันที่1นะครับบอกว่าเงินเฟ้อสหรัฐเนี่ยยังคงลงต่อเนื่องนะครับจริงๆอันนี้ก็ลงมาตั้งแต่ปีที่แล้วเนาะนะครับไหลมาเป็นแบบลงเขามาเลยนะฮะแต่ว่าเดือนธันวาที่ผ่านมาตัวเลขก็ออกมาบอกดีกว่าคาดนะครับต่ำลงไปกว่า 3% แบบ year on year แล้วนะครับเป้าหมายของเฟดเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 2% นะครับนะสิ้นปี 2024 นี่แหละนะครับหลายเจ้าก็ยังคงมองว่าเป็นไปได้แน่นอนนะครับซึ่งตรงนี้เป็นจุดหนึ่งที่จะเป็นปัจจัยบวกนะถ้าเกิดเงินเฟ้อมันมีแบบแนวแบบจะร้อนแรงกลับขึ้นมานะครับไม่ว่าจะเป็นด้วยสาเหตุต่างๆสงครามหรือว่าแบบความขัดแย้งที่ทะเลแดงอย่างนี้เป็นต้นนะครับก็อาจจะทำให้ตัวดอกเบี้ยเนี่ยไม่ได้ลดในปีนี้หรือลดไม่ได้มากนะครับแต่ปัจจุบันนี้เงินเฟ้อที่เป็นเป้าหมายสำคัญก็เดินทางมาได้อย่างดีนะครับอยู่ในระเบียบเรียบร้อยนะครับซึ่งถือว่าเป้าหมายก็ไม่ได้ไกลเกินไปแล้วนะครับอันนี้คือข่าวดีที่1นะข่าวดีที่2คือบอกว่าเศรษฐกิจสหรัฐเนี่ยยังดีต่อเนื่องนะมันได้ทั้ง2ฝั่งนะทั้งดีและไม่ดีนะครับเอาฝั่งที่เป็นดีก่อนนะไม่ว่าจะเป็นตัว PMI นะครับ Purchasing Manager Index นะครับที่เป็นแบบดัชนีรวม รวมๆแสดงถึงว่ามุมมองของเศรษฐกิจว่าจะขยายตัวหรือหดตัวนะครับปัจจุบันก็กลับมาอยู่ในโซนขยายตัวอีกครั้งนะครับหลังจากที่ชะลอลงไปตั้งแต่เดือน 4 ปีที่แล้วนะก็ด้วยผลของดอกเบี้ยนั่นแหละที่ดูทรงแล้วแบบจะเข้ามาทำให้ต้นทุนสูงขึ้นนะครับแต่ปัจจุบันกำลังฟื้นตัวและเดินหน้าสู่จุดสูงสุดใหม่นะครับดัชนีกลุ่มบริการก็ดีกว่าคาดนะครับหลังจากที่เราคาดการณ์กันแล้วเนาะว่าช่วงหลังจากโควิดเนี่ยคนก็ซื้อของเยอะพอละก็จะไปใช้ภาคบริการมากขึ้นนะครับก็ออกมาเป็นไปตามคาดนะครับและแน่นอนว่าตัวเลขเศรษฐกิจที่ดีเนี่ยก็เป็นส่งผลเสียด้วยเช่นเดียวกันว่าอาจจะตัวเลขมันแข็งแกร่งเกินไปเศรษฐกิจไม่ชะลอสักทีนะครับเฟดก็อาจจะไม่มีข้อเหตุผลอะไรที่จะเอามาลดดอกเบี้ยเพื่อกลับมาอยู่ในโหมดกระตุ้นนะครับแต่ยังไงเนี่ยทาง Invesco เนี่ยมองว่าลดแน่ๆนะครับแล้วก็ลดมากพอสมควรด้วยในปีนี้เพราะว่าอะไรครับเพราะว่าเฟดไม่ได้มองว่าเศรษฐกิจต้องชะลอต้องถดถอยเท่านั้นถึงจะลดดอกเบี้ยได้นะครับเป้าหมายของเฟดหลักๆคืออะไรฮะ คือเงินเฟ้อนั่นเองนะครับการควบคุมเงินเฟ้อไม่ให้ร้อนแรงหรือไม่ให้ฝืดจนเกินไปนะครับตอนนี้เป้าหมายนั้นก็กำลังเดินมาในข้อที่1เนาะเพราะฉะนั้นไม่จำเป็นว่าเศรษฐกิจต้องถดถอยแรงๆก่อนถึงจะได้เห็นการลดดอกเบี้ยนะครับต่อให้เศรษฐกิจมันดีเดินต่อได้นะครับไม่ทรุดแรงๆเนี่ยแต่เงินเฟ้อมันลงเนี่ยก็ถือว่าเฟดทำสำเร็จแล้วก็พร้อมจะลดดอกเบี้ยได้เช่นเดียวกันนะครับก็เป็นมุมมองที่ดีอันที่2นะครับอันที่3บอกว่ายุโรปก็กำลังฟื้นเช่นเดียวกันเนาะ PMI ของฝั่งนั้นเนี่ยก็ทยอยฟื้นสูงสุดในรอบ10เดือนเหมือนกันนะครับผลสำรวจมุมมองของผู้ประกอบการนะดูทรงแล้วกลับมาสดใสมากขึ้นนะครับทยอยมองดีขึ้นมาอย่างน้อย4เดือนต่อเนื่องกันแล้วนะครับคาดว่าผลของการเศรษฐกิจชะลอตัวเนี่ยจะเบากว่าที่คาดสำหรับยุโรปนะฮะปัญหาการขนส่งพลังงานในเรดซีก็ดูไม่ได้กระทบอะไรมากมายนะครับหลังจากก่อนหน้านี้มีเรื่องของความขัดแย้งเนาะแน่นอนว่ามันทำให้ต้นทุนเนี่ยก็สูงขึ้นบ้างนั่นแหละการจัดการเนี่ยยากขึ้นนะครับแต่ข้อดีก็คือว่าโควิดเนี่ยมันเป็น creative destruction นะครับคือแบบเป็นการที่ทำให้ความวิกฤตตรงนั้นเนี่ยมันทำให้ผู้ประกอบการทั่วโลกโดยเฉพาะในภาคของการขนส่งการทำโลจิสติกหรือ supply chain ทั่วโลกเนี่ยมีความระมัดระวังมากขึ้นนะครับมีการกระจายคู่ค้ากระจายเส้นทางในการขนส่งนะครับแล้วก็บริหารจัดการให้ถ้าเกิดมีปัญหาใดๆแบบนี้เกิดขึ้นอีกเนี่ยโลกเราเนาะนะครับอย่างน้อยก็ในกลุ่มนี้แหละก็น่าจะสามารถรับมือเรื่องแบบนี้ได้ดีมากขึ้นและปัญหาที่เกิดขึ้นในเรดซีเนี่ยก็พิสูจน์แล้วว่าเราสามารถรับเรื่องพวกนี้ได้ดีมากยิ่งขึ้นนะครับต้นทุนขึ้นแต่ไม่ได้ขึ้นมากนะครับเพราะฉะนั้นเรื่องนี้ดูทรงแล้วน่าจะผ่านไปแบบชิลๆสวยๆนะครับอันที่5ก็คือปัจจัยเงินเฟ้อยุโรปส่วนใหญ่เนี่ยกำลังชะลอตัวนะครับต่อเนื่องในเดือนธันวาปีที่แล้วเช่นเดียวกันกับสหรัฐได้ทีเดียวนะครับค่าแรงถึงแม้ว่าจะยังไม่ชะลอตัวมากเนาะนะครับแต่ก็มีสัญญาณที่ดีนะครับบอกว่าในเกมนี้นะฮะ ECB นะธนาคารกลางยุโรปเนี่ยสามารถที่จะเดินเกมถึงแม้จะตามสหรัฐก็ตามนะครับแต่สามารถควบคุมนะมาตรการให้ทำงานได้อย่างดีนะครับเช็คหลายๆบล็อกเลยทีเดียวนะฮะแต่เพียงแต่ว่าอยากจะให้เขาลดดอกเบี้ยก่อนเฟดเนี่ยคงจะเป็นไปได้ยากนะครับเดินตามผู้ใหญ่ดีกว่าเนาะหมาจะได้ไม่กัดนะครับแต่ว่าที่ผ่านมาว่าถือว่าทำได้ดีทีเดียวนะครับ ข้อที่ 6 ก็คือบอกว่าเงินเฟ้อก็กำลังมาในญี่ปุ่นเช่นเดียวกันนะในโลกตะวันตกนะครับในทั่วโลกส่วนใหญ่เนี่ยแหละมองว่าเงินเฟ้อตอนนี้มีปัญหาเพราะว่าหลังจากโควิดมาก็แบบร้อนแรงนะคนก็แบบโอ้กระหน่ำซื้อของกันนะครับมีปัญหาอยากจะเอาเงินเฟ้อลงเงินเฟ้อลงนะครับแต่ญี่ปุ่นจะเป็นฝั่งตรงกันข้ามนะเขาฝืดมานานแล้วนะคนเก็บเงินในตุ่มในไหกันมานานแล้วไม่ยอมเอามากระตุ้นเศรษฐกิจนะครับไม่ยอมใช้ทั้งภาคบุคคลและก็ภาคบริษัทนะครับแต่ปัจจุบันนี้ด้วยความที่ว่าเงินเฟ้อทั่วโลกเนี่ยมันร้อนแรงขึ้นเนาะมันเลยต้องพาให้ญี่ปุ่นนะที่เป็นเกาะเนี่ยแล้วก็ทำธุรกิจ Import Export กับชาวโลกอยู่เนี่ยมีเหตุผลให้สามารถค่อยๆเงินค่อยๆเฟ้อขึ้นทีละนิดทีละนิดเขากลับชอบเรื่องนี้นะครับแล้วก็ทำให้มนุษย์เงินเดือนนะในญี่ปุ่นก็น่าจะชอบด้วยเพราะว่าจะมีถึงฤดูกาลของการต่อรองเงินเดือนเนี่ยซึ่งน่าจะเป็นอีกตัวเลขหนึ่งที่ทำให้เราเห็นภาพชัดเจนว่าหลังจากที่เขาฝืดมานานเป็นทศวรรษนะครับเงินนะครับไม่ใช่มุกตลกนะฮะเงินฝืดมานานแล้วเนี่ยก็น่าจะกลับมามีสัญญาณที่ทำให้เศรษฐกิจกระเตื้องขึ้นมาได้นะครับญี่ปุ่นชอบเงินเฟ้อและดูการต่อรองแรงงานช่วงสปริงนี้นะครับว่าตัวเลขจะออกมาแสดงถึงความยั่งยืนได้มากน้อยแค่ไหนนะครับข้อที่ 7 ข้อสุดท้ายแน่นอนนะอันนี้คือแบบว่าเพื่อนที่นัดมาแต่ไม่ยอมมาสักทีนะครับเจอกันที่น้ำพุหน้าสยามนะไม่ใช่เซ็นเตอร์พอยต์ใช่ไหมเกิดทันไหมฮะจีนเนี่ยรอแผนกระตุ้นกันมานานแล้วนะครับซึ่งทั้งโลกนะรออยู่นะครับเพราะว่าเศรษฐกิจเขาใหญ่นะและเขาก็ทำส่งออกนำเข้าจำนวนมากนะครับทั้งพลังงานทั้งสินค้าทั้งบริการนะครับมีผลอย่างมากต่อตลาดทุนตลาดเงินในปีนี้นะครับเกิดมีการประกาศมาตรการกระตุ้นไม่ว่าภาคส่วนใดๆนะครับจะส่งผลดีต่อทั่วโลกแน่นอนนะครับล่าสุดมีความคาดหวังมากขึ้นนะครับว่า PBOC เนี่ยก็คือธนาคารกลางของจีนนะครับลดสัดส่วนที่ต้องสำรองนะก็คือเดิมทีเขาบอกกันไว้โอ้ยภาวะวิกฤตเนี่ยนี่อาจจะแบบลุกลามได้นะอาจจะมีการล้มละลายกันในวงกว้างนะครับก็เลยให้ทางตัวกลางต่างๆทั้งธนาคารทั้งภาครัฐเอกชนเนี่ยมีเงินสำรองไว้เยอะๆหน่อยคือแบบมีเงิน100 บาทคุณปล่อยได้20 บาท30 บาท50 บาทแต่ขอสำรองไว้เยอะๆหน่อยนะครับเพื่อป้องกันไม่ให้แบบหนี้มันแบบท่วมจนเกินไปแต่ว่าปรากฏว่าลดสัดส่วนที่ต้องสำรองไว้เนี่ยจะมีผลเดือนต้นเดือนกุมภานะครับก็ปล่อยกู้ได้มากขึ้นกระตุ้นเศรษฐกิจได้มากขึ้นนะครับประกาศห้าม short selling หุ้นนะครับเพื่อประคองลดความผันผวนของตลาดหุ้นนะครับก็เป็นอีกสัญญาณหนึ่งท่ามกลาง valuation คือราคาหุ้นที่ค่อนข้างถูกนะครับก็น่าจะกระตุ้นให้เกิดความน่าสนใจในการลงทุนในตลาดทุนตลาดหุ้นของจีนได้มากยิ่งขึ้นนะครับแถมจะมีการสนับสนุนแบบ share buyback เนอะการซื้อหุ้นคืนเนอะในเมื่อหุ้นในตลาดมันถูกขนาดนี้แล้วบริษัทก็ซื้อหุ้นคืนซะสินะจะได้ทุนถูกๆนะครับลดสัดส่วนผู้ถือหุ้นลงนะครับแล้วก็สามารถจ่าย dividend หรือว่าให้ capital structure เนี่ยมันสมบูรณ์มันมีประสิทธิภาพมากขึ้นนะครับซึ่งสิ่งนี้เคยมีนโยบายแบบนี้ประกาศเหมือนปี 2015 เช่นเดียวกันนะครับประกาศเสร็จเอามาใช้ปุ๊บเนี่ยหุ้นจีนสามารถฟื้นได้นะแล้ววิ่งกลับไปทำไฮได้ในปี 2018 นะครับเพราะฉะนั้นอันนี้ก็น่าจับตามองเหมือนกันว่านโยบายครั้งนี้จะมีผลแบบนั้นหรือเปล่านะครับอันนี้ก็เป็น7สัญญาณเศรษฐกิจที่จะส่งผลให้หุ้นในปี 2024 ดูทรงแล้วจะดีนะครับแต่บอกให้จีนเป็น1ใน7ข้อเองอยากจะฟังเยอะกว่านี้นะครับผมมีข้อมูลจะเพิ่มเติมให้กับท่านดังนี้นะฮะไปเจาะกันเฉพาะจีนเลยนะฮะอัปเดตภาวะการลงทุนในจีนนะครับและสิ่งที่พอคาดหวังได้หลังจาก1เดือนผ่านไปในปี 2024 นี้นะครับ เป็นปีมังกรนะครับ อันนี้เป็นมุมมองแบบบางส่วนจากทาง Fidelity International นะครับ ออกมาทีเดียว 4 paper พรวดนะฮะ ทั้งวิเคราะห์เทคนิค วิเคราะห์พื้นฐานนะครับ วิเคราะห์หุ้นรายตัว วิเคราะห์นโยบายนะครับ แต่ผมสรุปมาให้ท่านเหลือหน้าเดียวนะครับ เพราะฉะนั้นเดินทางไปด้วยกันนะ ปีมังกรก็คือมักเป็นปีที่ดีนะ จะเติบโตได้แบบมีเสถียรภาพ 4-5% นะครับ range ค่อนข้างกว้างนะ 4-5% นี่เรียกว่าอย่าทายเลยดีกว่านะฮะ เรามาดูกันว่าจะ 4 บนไปปลายไหมหรือ 4 ต้นๆนะครับ จะมีทั้งการฟื้นตัวตามวัฏจักรนะครับ ก็เป็น cyclical rebound นะหลังจากที่มาตรการมันเริ่มออกมาแล้ว เงินเฟ้อมันแบบชะลอตัวลงมาพอสมควรแล้วเนี่ย ตลาดแรงงานเริ่มถูกลงมาแล้ว มันก็จะต้องมี cyclical rebound นะ คือกลับมาเริ่มมีมาตรการกระตุ้นกันมา เริ่มมีผลนะครับ เริ่มได้รับในวงกว้างนะครับ การปรับเชิงโครงสร้างก็จะยังมีต่อนะ structural shift นะครับ ที่เดี๋ยวจะเล่าต่อไปในข้อถัดๆไปนะครับ ภาพเศรษฐกิจจีนมีโมเมนตัมที่ดีนะครับ เงินจะเฟ้ออยู่ในระดับพอดีพอดีที่จะเอื้อให้เกิดการขยายตัวทางเศรษฐกิจได้ คือประมาณ 3%บวกลบนะครับ จริงๆก็ไม่ได้สูงมากพอสักเท่าไหร่หรอกนะฮะ ในภาวะที่ต้องกลับไปฮึบกันอีกรอบหนึ่งนะ แต่ว่าไปค่อยเป็นค่อยไปน่าจะดีกว่า อย่างน้อยก็ไม่ฝืดกลับลงมา น่าจะเป็นข่าวดีที่พอใช้ได้นะครับ ต่อไปก็คือการบริโภคเนี่ยจะขยายไปฝั่งบริการมากขึ้นนะครับ ซึ่งก็เป็นสิ่งที่ทางจีนต้องการอยู่แล้วนะ เดิมทีเราใช้อสังหา เราใช้การลงทุนนำนะ เป็นผลิตสินค้า เป็นส่งออกเป็นส่วนใหญ่ แต่เขาต้องการให้ธุรกิจของเขา GDP ของเขาเนี่ยมีสัดส่วนฝั่งบริการมากขึ้นนะครับ ตอนนี้ก็เริ่มเห็นตัวเลขของการท่องเที่ยวกลับมาดีนะครับ ภาค gaming นะฮะเริ่มกลับมาดีนะ มีการทยอยเปิดนะ ทีละเล็กทีละน้อยที่ก่อนหน้านี้แบบเข้มงวดกันไปนะ ถ้าค่อยๆ ปล่อยเงียบๆเงียบๆนะครับ อันนี้โอเคนะครับ ไม่พึ่งพาฝั่งสินค้ามากเหมือนก่อนนะครับ อันนี้ตัวเลขค่อยๆ pick up ขึ้นมาแล้วนะฮะ ภาคการลงทุนนะครับก็คือส่วนที่เป็น investment เนี่ยfixed asset เนี่ยก็คือว่าโอ้สินค้าถาวร ภาคอุตสาหกรรมเนี่ยก็คือเดินหน้าต่อนะอุตสาหกรรมการผลิตนะสามารถไปต่อได้นะครับ มีการลงทุนอย่างต่อเนื่อง แต่ลดการลงทุนในส่วนที่เป็นอสังหา ซึ่งผมก็เห็นด้วยนะครับ อย่าเพิ่งกลับไปนะ อย่าเพิ่งกลับไปนะ เมืองร้างมันยังเยอะอยู่นะ กลับไปหาประโยชน์จากตรงนั้นก่อนก็คือแบบพอมีตึกร้างๆมีเมืองผีอย่างนี้นะก็กลับไปสร้าง innovation hub กลับไปสร้าง logistic hub นะครับ แล้วก็เรื่องของ EV เรื่องของการแบบสร้าง residential รูปแบบใหม่ๆนะครับ โดยเฉพาะในยุคปัจจุบันที่เป็นแบบว่า aging society เนาะ ตรงนี้จีนกำลังค่อยๆ กลับไป utilize ตัวตึกร้างที่เคย over supply ก่อนหน้านี้นะครับ รวมถึง 5G ด้วยเช่นเดียวกัน smart city อย่างนี้เป็นต้นนะครับ ภาคส่งออกนะครับได้รับผลกระทบจากเศรษฐกิจโลกอันนี้แน่นอนนะครับ แล้วก็การที่เป็น decoupling เนาะนะครับ deglobalization ต่างคนต่างสร้าง supply chain ของตัวเองเพื่อลดความเสี่ยงเนี่ยแต่สิ่งที่เปลี่ยนไปก็คือว่าการกลับมาของจีนครั้งนี้เนี่ยนำมาโดยการ export รถนะฮะรถ EV ของเขานะออกมาเด่นมากๆนะครับตอนนี้น่าจะแซงหลาย ๆ ผู้ผลิตเดิมไปแล้วนะครับแล้วก็ชนชั้นนะน่าจะเทียบชั้นกับ US กับเกาหลีได้พอสมควรนะครับอันนี้ก็น่าจับตามองต่อไปนะครับว่าเขาจะสามารถพลิกกลับมาในลักษณะของ sustain ได้หรือเปล่ายั่งยืนได้หรือเปล่านะฮะจากภาพอัพนโยบายนะครับคือมีการปรับโครงสร้างอัพนโยบายกันใหม่นะครับเมื่อเดือนกรกฎาคมปีที่แล้วนะครับจากโพลิตบูโรเนาะคาดว่าจะมีทยอยออกมาต่อในปีนี้เช่นเดียวกันนะครับแต่จะเป็นการเน้นระยะยาวมากขึ้นนะครับเรื่องของ Green Environment นะ ESG นะฮะเรื่องของ High End นะครับ Manufacturing ก็พวก Robotics พวกอัตโนมัติ พวกแบบว่า Smart City Smart Industrial ทั้งหลายนะครับ รวมถึง Silver และก็ Digital Economy นะครับ Silver คืออะไรฮะ Aging Society เนาะนะครับประชากรเริ่มแก่ตัวนะครับ ก็จะมีธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับสิ่งเหล่านี้มากขึ้น ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ welfare เรื่องของ healthcare เนาะเรื่องของresidential ที่ออกแบบโดยเฉพาะสำหรับคนกลุ่มนี้นะครับ กลุ่มสูงอายุนะครับ แล้วก็ดิจิทัลก็เรื่องของการใช้นวัตกรรมเข้ามาทำให้การใช้ชีวิตอยู่ของเราเนี่ยมันดีมากขึ้น แล้วก็มี profit สูงมากขึ้นสำหรับบริษัทจดทะเบียนทั้งหลายนะครับ ก็น่าสนใจว่าการทยอยออกมาตรการในเรื่องของมองไกลๆมากขึ้นเนี่ยมองความยั่งยืนเนี่ยจะทำให้จีนสามารถสร้างจุดต่างได้หรือเปล่านะครับ ถ้านับจากนิยามหนี้สาธารณะครับ อันนี้ก็เป็นเรื่องที่ค่อนข้างมีความน่าเป็นห่วงนะ เพราะว่ารู้กันมาตลอดแหละว่าภาวะหนี้ของจีนเนี่ย ถ้าเอาตัวเลขตามที่report กันแบบว่า เอ้ย ตามนิยามของหนี้สาธารณะเนี่ย ก็จะอยู่ที่ประมาณแค่ 55%เท่านั้นนะครับ ถ้านับจากส่วนกลางอย่างเดียวนะครับ แต่เราก็รู้กันดีนะครับว่ามี LGFV Local Government Financing Vehicle นะครับ ที่เป็นลักษณะที่แบบปล่อยกู้รอบที่2นะครับ เพื่อค้ำจุนเจือจุนนะฮะกลุ่มอสังหาหรือธุรกิจที่อยู่ในภูมิภาคนั้นๆ อยู่ในโซนนั้นๆนะครับ ก็จะมีการ double มูลค่าหนี้ขึ้นมานะครับ ซึ่งถ้าเทียบดูแล้วเนี่ยในมาตรฐานนี้เนี่ยถ้าบวกส่วนที่เป็น LGFV เข้าไปด้วยเนี่ยก็อาจจะทำให้หนี้ของจีนเนี่ยต่อ GDP สูงถึง 130%นะครับ ซึ่งถือว่าสูงกว่าในระดับภูมิภาคเดียวกันทั้งหมดนะฮะ อันนี้ก็ค่อนข้างน่ากลัวนะครับ แต่ปัจจุบันเนี่ยถ้าอัปเดตสถานการณ์ก็คือว่าทางภาครัฐก็ได้เห็นปัญหาตรงนี้แล้ว และค่อยๆ ทยอย refinancing นะครับ หรือมีการ haircut บางส่วนนะ เช่นแบบว่า LGFV ตัวไหนนะที่ดูทรงแล้วแบบไปอุ้มภาคเอกชนมากจนเกินไปเนาะ ทางภาครัฐก็อาจจะมีการทำ haircut เช่น ให้จ่ายดอกอีกสัก 10 ปีนะครับ แล้วก็ตัดหนี้ส่วนที่เหลือซะ แล้วก็เก็บมาบริหารจัดการเองอย่างนี้เป็นต้นนะครับ เพื่อให้หน่วยงานนั้นๆเนี่ย LGFV นั้นๆ พื้นที่ตรงนั้นเนี่ยสามารถที่จะ operate ต่อไปได้ ไม่เกิดการล้มละลายเป็นลูกโซ่นะครับละลุกลามไปที่ภาคธุรกิจอื่นๆด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นกลุ่มนี้เริ่มมีการไป refinancing แล้วเริ่มมีการเสนอในบางมณฑลในบางจังหวัดเรียบร้อยแล้วนะครับว่าจะจัดการยังไงกับหนี้ที่บวมขึ้นมาในระดับที่เป็น shadow ในระดับที่เป็นภูมิภาคท้องถิ่นแบบนั้นนะฮะซึ่งโดยส่วนตัวแล้วผมอ่านแล้วก็รู้สึกว่าก็โอเคนะก็เห็นปัญหาแล้วแล้วค่อยๆแก้ไขกันอยู่นะครับอีกปัญหาหนึ่งใหญ่ๆเลยก็คือเรื่องของอสังหาของจีนนะที่ฝั่งแบบ supply นะฮะที่ต้องลดกำลังลงนะครับปัจจุบันเนี่ยก็คือเราต้องมองว่า demand กับ supply เนี่ยอะไรจะเป็นตัวแก้ปัญหาในอดีตที่ผ่านมา demand ของจีนแข็งแรงอย่างต่อเนื่องเนาะนะฮะเขาผลิตออกมาเท่าไหร่สร้างตึกออกมาเท่าไหร่ demand ก็เก็บหมดเก็บหมดเก็บหมดนะครับแต่ปัจจุบันเนี่ยไม่สามารถที่จะคาดหวังแบบนั้นได้แล้วเพราะว่าคนรุ่นใหม่ๆเนี่ยก็ซื้อน้อยลงจำนวนคนที่ซื้อก็น้อยลงจำนวนเงินที่จะซื้อก็น้อยลงนะครับเพราะฉะนั้นฝั่ง demand เนี่ยต่อให้ฟื้นได้นะก็จะไม่กลับมาดีเหมือนเดิมนะครับอันนี้เราทราบกันดีอยู่แล้วทีนี้ก็ต้องมาดูฝั่ง supply ว่าจะลดยังไงให้มันสมดุลกันนะทำให้มันแบบว่ากลับไปอยู่ในจุดที่แบบว่าไม่มีเมืองร้างผู้ประกอบการไม่สร้างบ้านเกินตัวนะครับอันนี้ก็เป็นจุดที่ค่อนข้างท้าทายมากๆเพราะว่าถ้าที่ผ่านมาเนี่ยทางรัฐบาลจีนก็มีมาตรการค่อนข้างรุนแรงลงไปในหลายส่วนนะครับมันก็ทำให้เกิดเหตุล้มละลายเหตุผิดนัดชำระหนี้กันไปนะครับแต่จุดนี้เนี่ยก็ยังไม่จบซะทีเดียวนะครับเพราะฉะนั้นมาตรการจึงยังต้องค่อยเป็นค่อยไปนะไม่งั้นจะเห็นการล้มมากกว่านี้นะครับอันนี้ก็เป็นปัญหาที่แบบยังคาราคาซังอยู่นะครับแต่เชื่อว่ากำลังเดินทางไปสู่จุดที่จะคลี่คลายได้นะครับแต่ต้องยอมรับว่านี้เป็นความเสี่ยงที่ ทำให้เงินค่อนข้างไหลออกมาพอสมควรเดิมทีเนี่ยภาคอสังหาก็เป็นตัว drive ตัว GDP มาตลอดนะครับแต่ปัจจุบันนี้เขาจะทำยังไงเมื่อความท้าทายก็คือการจัดการหนี้ส่วนเกินนะการสมดุลภาคอสังหาริมทรัพย์ให้ได้นะครับระหว่าง demand และก็ supply แล้วก็การสร้างจุดแข็งใหม่ๆนะครับก็ต้องลุ้นกันต่อไปสำหรับการลงทุนในจีนนะฮะอันนี้ก็อัปเดตเรียบร้อยสำหรับสัญญาณเศรษฐกิจที่น่าจะส่งให้หุ้นไปต่อโดยเฉพาะถ้าเพื่อนที่เรานัดกันไว้แล้วเขามาตามนัดการออกมาตรการกระตุ้นของจีนแบบจริงๆจังๆสักทีเนี่ยตอนนี้ก็มีกระปริกระปอยออกมาบ้างนะครับมีสัญญาณที่ดีแต่ว่าถ้ารอจุดพลุใหญ่ๆเนี่ยก็เชื่อว่าน่าจะส่งผลดีต่อเศรษฐกิจทั่วโลกแน่นอนนะครับตอนนี้ทุกคนมารอกันหมดแล้วสหรัฐเงินเฟ้อลงแล้วนะครับเศรษฐกิจไม่ชะลอตัวมากนะครับพร้อมที่จะลดดอกเบี้ยแล้วก็รอบใหม่ก็น่าจะเกิดยุโรปทำตัวมาดีนะครับญี่ปุ่นก็เงินก็ค่อยๆเฟ้อกลับขึ้นมานะครับมีทรงที่ดีพอสมควรนะครับอินเดียนะฮะหรือภาค Southeast Asia ของเราก็ไม่ได้แย่นะครับแต่ก็เหลือแต่พี่จีนเราเนี่ยแหละครับก็เอาใจช่วยนะครับสำหรับคนที่ยังถือกองจีนอยู่ส่วนตัวผมเองเนี่ยตัว E-Class เดี๋ยวมาอัปเดตแน่นอนนะครับแต่ว่าใบ้เลยสั้นๆก็คือน่าจะยังถือต่อนะครับเราให้โอกาสเขาอีกสักปีหนึ่งดูทรงซิว่าปีนี้3ปีผ่านไปแล้วแดงต่อเนื่องกันนะครับปีนี้จะสามารถกลับมาเขียวได้หรือเปล่านะครับเราจะรีวิวกันไปเรื่อยๆระหว่างปีนะทุกๆ3เดือนนะครับถ้ามีข้อมูลใหม่ๆผมก็จะนำมาสรุปให้ท่านฟังแบบง่ายๆแบบนี้นะครับเพราะฉะนั้นวันนี้มีคำถามสามารถใส่ไว้ในคอมเมนต์ได้นะครับกดไลค์กด subscribe เป็นเพื่อนกันนะครับมีหลายท่านบอกว่าหาลิงก์ที่เป็น Angel Supporter ไม่เจอนะครับอยากจะสมัครสมาชิกสนับสนุนช่อง Phongthorn TV แบบว่าใจล้วนๆนะครับก็สามารถไปดูใน description ได้เลยผมแปะลิงก์ให้อย่างโดดเด่นแล้วนะครับจะได้สมัครง่ายๆนะฮะเจอกันคลิปหน้านะครับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ